สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอบันทึกการสอนวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนะครับ คลิปนี้จะเป็นของนักเรียนชั้นม สอง ม สี่ และม หก นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ เก้า นะครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ครูจะพานักเรียนทุกคนออกนอกจากตำราเรียนที่เราเรียนกันในคลิปที่แล้วนะครับ เพื่อมาเรียนรู้ในเรื่องของประวัติวันสำคัญอีกวันหนึ่งของจีนนะครับที่เพิ่งผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ นั่นก็คือวันไหว้พระจันทร์นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครที่ดูจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบใน Google Form ด้วยนะครับ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์เข้าไปให้พร้อมๆกับคลิปนี้เลยนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปเริ่มตั้งใจฟังตั้งใจดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ วันไหว้พระจันทร์นะครับ หรือภาษาจีนเราเรียกว่าจงชิวเจี๋ย ออกเสียงตามอีกครั้งนะครับ จงชิวเจี๋ย อีกครั้งนะครับ จงชิวเจี๋ยนะครับ วันไหว้พระจันทร์เนี่ยครับจัดขึ้นในฤดูใบไม้ร่วงนะครับ เขาบอกว่าจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวพืชผลของจีนนั่นเองนะครับ สำหรับวันไหว้พระจันทร์จะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด นะครับ ตามปฏิทินจันทรคตินั่นเองนะครับ แต่สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ จะตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับ ก็วันนี้วันศุกร์นะครับ วันที่ปล่อยคลิปคือวันศุกร์ ก็เพิ่งผ่านมาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้เองนะครับ อ่า นักเรียนตั้งใจจำวันสองวันนี้ให้ดีนะครับ เผื่อไปเจอในคำถามใน Google Form หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับในเรื่องของตำนานวันไหว้พระจันทร์นะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อหลายร้อยหลายพันปีมาแล้วนะครับ นานมากๆนะครับ ในสมัยนั้นครับบอกว่ามีดวงอาทิตย์อยู่ทั้งหมด สิบ ดวงด้วยกันนะครับ สมัยนี้มีดวงเดียวก็ร้อนมากๆแล้วใช่ไหมครับ สมัยก่อนมี สิบ ดวง ซึ่งร้อนมากนะครับ สอง สิบ ดวงก็คือแผดเผาพืชผลการเกษตรปลูกอะไรก็ตายนั่นเองนะครับ ก็ชาวบ้านได้รับการความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะครับ จึงมีนักรบอยู่คนนึงครับ เขาชื่อว่าโฮอี้นะครับ นักรบชื่อโฮอี้นะครับ เขาก็ได้ยิงธนูเนี่ยนะครับ ขึ้นไปบนยอดเขายอดเขาหนึ่งยิงธนูขึ้นไปเพื่อกำจัดดวงอาทิตย์นะครับ ดวงอาทิตย์ก็เลยหายไปเก้าดวงนะครับ ก็เลยเหลืออยู่ดวงหนึ่งก็คือดวงปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ พอเขายิงกำจัดได้เก้าดวงเนี่ย เขาก็ได้รับรางวัลมาหนึ่งรางวัลก็คือเป็นยาอายุวัฒนะนะครับ ซึ่งเขาเชื่อว่ากินแล้วจะเป็นอมตะนั่นเองนะครับ นักรบที่ชื่อโฮอี้คนนี้เนี่ยนะครับก็มีภรรยาอยู่หนึ่งคนชื่อว่าฉางเอ๋อ นะครับชื่อฉางเอ๋อ นะ โฮอี้เนี่ยไม่ยอมกินยาอายุทนะนะครับเพราะไม่อยากเป็นอมตะเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเป็นอมตะแล้วเนี่ยจะต้อง จะต้องเห็นฉางเอ๋อตายจากเขาไปนะครับเขาจะเป็นทุกข์เขาจะเศร้ามากๆเขาก็เลยเอายาอายุทนะเนี่ยให้ฉางเอ๋อที่เป็นภรรยาของเขาเก็บเอาไว้นั่นเอง นะครับ อยู่มาวันหนึ่งโฮอี้ก็ไปทำงานนะครับได้ออกไปทำงานตามปกติฉางเอ๋อก็ได้อยู่บ้านเพียงลำพังอยู่บ้านคนเดียว นะครับก็มีโจรมาเนี่ยหวังจะมาขโมยยาอายุทนะ ไปจากฉางเอ๋อก็คืออยากเป็นอมตะก็จะมาขโมยยานั่นเอง นะครับฉางเอ๋อปกป้องยาครับ ฉางเอ๋อไม่รู้จะปกป้องยังไงนะครับไม่อยากให้โจรกินยาฉางเอ๋อก็เลยกินแทนกินเองซะเลยนะครับอ่าปกป้องยาที่ดีที่สุดก็คือกินเข้าไปเลยคนอื่นจะได้ไม่ต้องกิน นั่นเองนะครับ พอกินแล้วเนี่ย นะครับก็ได้เป็นอมตะและด้วยพลังอะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะครับฉางเอ๋อก็เลยลอยได้ลอยขึ้นไปบนพระจันทร์นะครับไปเป็น เทพของพระจันทร์นะครับเป็นเทพพระเจ้าฉางเอ๋อนั่นเองนะครับ โฮอี้ พอกลับมาบ้านก็ ไม่เจอฉางเอ๋อ ไม่เจอฉางเอ๋อก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากนั่นเองนะครับ และในทุกวันที่พระจันทร์เต็มดวงเนี่ยโฮอี้ก็จะเอา อาหารเอาขนมเอาอะไรมา ตั้งไหว้นะครับเพราะเหมือนเป็นการชวนภรรยามากินข้าวนะครับเออ ไม่รู้ภรรยาไปอยู่ไหนไม่รู้ก็ตั้งไหว้ตรงพระจันทร์เลยก็เหมือนกับชวนภรรยาของเขากินข้าวไปด้วยเลยทีเดียวเลยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตำนานในเรื่องของ วันไหว้พระจันทร์นะครับซึ่งเกี่ยวกับเทพเจ้าฉางเอ๋อขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับซึ่ง ก็คงไม่จริงหรอกนะครับคงไม่มีพระอาทิตย์สิบดวงอยู่แล้วนะครับก็ไม่น่าจะใช่เรื่องจริงเท่าไหร่นะครับ ที่มาของขนมไหว้พระจันทร์นะครับในสมัยของฉางเอ๋อที่ขึ้นไปบนพระจันทร์ที่เล่าไปเมื่อกี้นี้นะครับในสมัยนั้นยังไม่มีขนมไหว้พระจันทร์เกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ที่ไหว้ก็เป็นแค่อาหารหรือเป็นแค่เหล้าเป็นแค่ขนมทั่วๆไปนั่นเองนะครับโดยที่ขนมไหว้พระจันทร์นั้นนะครับมาเริ่มเกิดขึ้นที่ราชวงศ์ชางกับราชวงศ์โจวนะครับเมื่อ สามพัน ปีที่แล้ว นะครับเขาบอกว่าเริ่มต้นที่มณฑลเจียงซูนะครับหรือปัจจุบันก็เป็นเจ้อเจียงที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับในตรงนี้เจียงซูหรือเจ้อเจียงนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าในสมัยนั้นเนี่ยมีขุนนางคนหนึ่งนะครับชื่อเหวินไท่ซือ นะครับเหวินไท่ซือเป็นครูด้วยนะครับ เหวินไท่ซือเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะครับ เป็นคนที่ช่วยเหลือบ้านเมืองนะครับ ช่วยเหลือบ้านเมืองต่างๆทำให้ ประเทศนั้นนะครับรอด รอดมาได้อยู่รอดมาได้เรื่อยๆมานะครับ ทำให้คนเจ้อเจียงเนี่ยนะครับทำขนมชนิดหนึ่งขึ้นมา เลยแล้วก็ให้ชื่อว่า ไท่ซือเค้กนะครับหรือขนมเค้กไท่ซือเนี่ยนะครับเพื่อเป็นบูชาแก่ แก่ขุนนางท่านนี้แก่วีรบุรุษท่านนี้นะครับแต่ในบางตำนานก็บอกว่า เหวินไท่ซือเนี่ยทำขนมชิ้นนี้ขึ้นมาเองและตั้งชื่อเป็นชื่อเขาเองด้วยนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งตำนานนะครับ จนต่อมานะครับในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับก็มีขุนนางคนหนึ่งชื่อจางเฉียน นะครับจางเฉียน จางเฉียนเนี่ยได้เดินทางไปตรวจราชการได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมตรวจอะไรในบริเวณเจ้อเจียงนั้นพอดี นะครับ พอไปปุ๊บก็ได้นำของสองสิ่งไปแนะนำให้คนแถวนั้นรู้จักนั่นก็คือวอลนัท และก็สองงานะครับ คนแถวนั้นเนี่ยเขาก็มีเค้กไอ้ที่เป็นไท่ซือเค้กเป็นมีขนมอยู่แล้ว นะครับก็เลยเอาวอลนัทกับงาที่เพิ่งรู้จักเนี่ยยัดเข้าไปในเค้กโป้ง นะครับ เป็นขนมไหว้พระจันทร์ไม่ใช่โกโก้คันระเบิดตู้เป็นโกโก้คันก็ไม่ใช่ นะครับยัดเข้าไปก็เป็นขนมไหว้พระจันทร์ นะแต่สมัยนั้นเขาเรียกว่าเป็นเค้กวอลนัทเป็นขนมวอลนัทเป็น อ่าเป็นเค้ก เป็นเค้กวอลนัทนะครับยังไม่เรียกขนมไหว้พระจันทร์นะ จนต่อมา ในสมัยราชวงศ์ถัง มีจักรพรรดิคนหนึ่งชื่อหลี่ซื่อหมิน จักรพรรดิคนนี้ก็ได้ไปออกรบนะครับรบเก่งมากได้ไปออกรบแล้วก็ชนะกลับมา ก็มีคนส่งขนมเป็นเครื่องบรรณาการมาให้เนี่ยก็ส่งขนมวอลนัทไอ้เค้กวอลนัทเมื่อสักครู่เนี่ยส่งมาให้ นะครับขนมนี้ก็เลยแบบ อ่าและจักรพรรดิที่ชื่อหลี่ซือหมินนี่ก็โหแบบ happy มากชอบมากชอบกินอันนี้มาก นะครับขนมนั้นก็เลยแบบโด่งดังมากๆเลย นะครับ ต่อมานะครับหยางกุ้ยเฟยยังอยู่ในราชวงศ์ถังนะครับ หยางกุ้ยเฟย คนนี้เป็นหนึ่งในสี่สาวงามของจีนนะครับ หนึ่งในสี่สาวงามของจีน หยางกุ้ยเฟยเนี่ยเขาบอกว่าสวยมากสวยจนขนาดว่าจักรพรรดิเนี่ยไม่ได้ทำงานเลยมัวแต่แบบชื่นชมความสวยของ หยางกุ้ยเฟยอยู่นั่นเองนะครับ หยางกุ้ยเฟยก็เป็นสนมของจักรพรรดิที่ชื่อว่าถางเฉียนจง นะครับถางเฉียนจง มีอยู่วันหนึ่งนะครับ ถางเฉียนจงเนี่ยกินเค้กวอลนัทหรือไอ้ขนมวอลนัทเนี่ยอยู่กับหยางกุ้ยเฟย นะ แล้วทั้งคู่เนี่ยเขาก็รู้สึกว่า ชื่อมันไม่เพราะเลยอะไรเค้กวอลนัทชื่อมันแบบธรรมดาไปนะครับธรรมดามาก เขาก็ได้นั่งกินขนมกันไปชมพระจันทร์ไป แล้วก็หยางกุ้ยเฟยก็เลยพูดว่าเฮ้ยงั้นเราเปลี่ยนชื่อไหมเปลี่ยนชื่อเป็น ขนมพระจันทร์ไหมนะครับภาษาจีนเลยเรียกว่าเย่ปิ่ง นะครับเย่ปิ่งก็คือขนมพระจันทร์หรือขนมไหว้พระจันทร์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับอ่ะ ตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของขนมไหว้พระจันทร์นั่นเองนะครับ ก็คือเย่ปิ่งหรือขนมไหว้พระจันทร์นะครับต่อมาในราชวงศ์หยวน นะครับชาวมองโกเนี่ยยึดยึดประเทศจีนได้ก็คือมีจักรพรรดิที่เป็นชาวมองโกโดย โดยปกติก่อนหน้านี้นะครับจักรพรรดิของจีนจะเป็นชาวฮั่นนะครับเป็นชาวฮั่น พอเป็นราชวงศ์หยวนชาวมองโกได้ขึ้นมาเป็นจักรพรรดินะครับ ชาวมองโกเนี่ยก็กลัวชาวฮั่นจะก่อกบฏเพราะว่าชาวฮั่นก็อยากคิดจะแบบ กู้ชาติกู้บ้านเมืองเรากลับมานั่นเองนะครับ โดยที่สมัยนั้นเนี่ยถ้าชาวฮั่นจะชุมนุมกันหรือว่า นั่งกินข้าวกันเนี่ยก็จะมีทหารมองโกมาอยู่ด้วยมาคอยฟังว่าเฮ้ยมึงจะก่อกบฏหรือเปล่ามึงจะทำอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะครับ นั่นหมายความว่า ถ้าแค่นั่งคุยกันห้าคนอย่างเงี้ยก็จะจะคุยกันเรื่องก่อกบฏก็ไม่ได้เพราะจะมีทหารมองโกมายืนฟังอยู่ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ชาวฮั่นเขาก็เลยคิดวิธีขึ้นมาเอ้ยแล้วจะทำยังไงที่จะนัดแนะให้เกิดการก่อกบฏนี้ขึ้นมาได้อะไรเงี้ยนะครับ อ่าเขาก็เลยชาวฮั่นเนี่ยฉลาดมากนะครับก็เลยสอดกระดาษเนี่ยสอดกระดาษเข้าไปในตัว ขนมไหว้พระจันทร์นั่นเองนะครับและในข้อความในกระดาษก็เป็น ข้อความที่ว่าเฮ้ยเราจะนัดกันวันนี้วันนี้เพื่อมาก่อกบฏอะไรเงี้ยนะครับโดยที่ ชาวมองโกเนี่ยคือไม่กินขนมไหว้พระจันทร์ตัวนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับ พอไม่กินอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่สนใจใช่ไหมครับพอไม่สนใจปุ๊บหัวหน้าที่เป็นหัวหน้าก่อกบฏของชาวฮั่นเนี่ย ก็ได้ออกอุบายว่า ถ้าเกิดว่าส่งขนมไหว้พระจันทร์ให้เนี่ยก็จะเป็นการอวยพรให้จักรพรรดิเนี่ยอายุยืนหมื่นหมื่นปีขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ได้ออกอุบายอีกว่าถ้าเกิดว่ายิ่งส่งต่อเยอะส่งต่อไปหลายๆคนเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้จักรพรรดิเนี่ยอายุยืนหมื่นหมื่นปีเหมือนจะยิ่งเป็นการอวยพรไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็เลย เอากระดาษเนี่ยที่มีข้อความว่าจะนัดทำกบฏกันวันนี้วันนี้วันนี้ยัดในขนมไหว้พระจันทร์ เสร็จปุ๊บก็ได้ส่งต่อให้กับชาวฮั่นเยอะๆหลายๆคนเลยนั่นเองครับชาวฮั่นก็แกะออกมาเห็นกระดาษเห็นข้อความก็เลยรู้ว่าเออจะต้องทำ ก่อกบฏกันทำนู่นทำนี่กันในวันนี้นะเหมือนเป็นการนัดแนะกันไปในตัวนะครับซึ่ง ตามประวัติศาสตร์เนี่ย ชาวฮั่นก็สามารถกู้ชาติกู้แผ่นดินกลับมาจากชาวมองโกได้นะครับเพราะไอ้ขนมไหว้พระจันทร์นี่แหละเพราะข้อความ ที่จดเอาไว้นั่นเองนะครับ และได้ก่อตั้งเป็นราชวงศ์หมิงในที่สุดนะครับ เป็นอีกราชวงศ์หนึ่งไปนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นที่มาที่ไปตั้งแต่เริ่มมีขนมไหว้พระจันทร์จนถึงขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยมีไว้ทำอะไรมีสำคัญกับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ยังไงนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยที่มาของขนมไหว้พระจันทร์กับไหว้พระจันทร์ในเรื่องของฉางเอ๋อที่เล่าไปเมื่อตอนแรกเลยเนี่ยไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย แต่เขาก็เอาสองเหตุการณ์เนี่ยมารวมกันนะครับ มาไหว้ในเทศกาลนี้ไปเลยนะครับ รวมกันไปเลยทีเดียวทั้งๆที่ถ้าฟังจากเรื่องเนี่ยก็จะไม่มีอะไรที่มันเกี่ยวข้องหรือลิงก์กันไปได้เลยนะครับสำหรับที่มาของขนมไหว้พระจันทร์ประวัติเทศกาลนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับอ่าคลิปนี้ก็มาถึงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ถ้าใครดูจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปทำแบบทดสอบผ่านทาง Google Form นะครับ สิบ คะแนนนะครับอ่าถ้าตั้งใจดูตั้งใจฟังทำได้แน่นอนนะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ อาทิตย์หน้าจะพาทุกคนย้อนกลับไปในบทเรียนนะครับ ในแต่ละชั้นนะครับ ก็ไปเรียนกันต่อในบทเรียนนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าใจเจียน สวัสดีครับ